ในห้วงเวลาที่มนุษยชาติต่างแสวงหาหนทางใหม่ในการต่อกรกับโรคร้าย ประเทศไทยได้เดินหน้าไปถึงอีกก้าวสำคัญ ด้วยพระปรีชาสามารถและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงตระหนักถึงความยากลำบากของผู้ป่วยโรคมะเร็งในประเทศไทย ที่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงยารักษาโรคมะเร็ง ที่มีประสิทธิภาพสูงและราคาแพง จึงทรงมีพระดำริให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดตั้งโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริขึ้น ณ พระตำหนักพิมานมาศ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นโรงงานผลิตยารักษาโรคมะเร็งแห่งแรกของประเทศ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล GMP PICS และ GDP PICS หรือ GMDP PICS ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ที่ดีในการผลิตและการกระจายยา โดยมีขีดความสามารถในการวิจัย พัฒนา และผลิตยารักษามะเร็งแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามมาตรฐานระดับสากล สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงวางพระนโยบายการวิจัยและผลิตยารักษาโรคมะเร็ง โดยทรงให้ความสำคัญต่อการดูแลผู้ป่วยในทุกมิติ และครอบคลุมการรักษาโรคมะเร็งในทุกรูปแบบ โดยยารักษาโรคมะเร็งชนิดมุ่งเป้าที่ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซินไคเนสเป็นหนึ่งในยาที่ทรงสนพระทัย เนื่องจากเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้รักษาโรคมะเร็งได้หลากหลายชนิด ให้ผลการรักษาดี มีอาการข้างเคียงต่ำ เป็นที่ยอมรับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งวิทยา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมิได้เพียงทรงวางพระนโยบาย หากแต่ทรงใส่พระทัยติดตามความก้าวหน้า และทรงร่วมปฏิบัติการควบคุมคุณภาพ ทรงพิสูจน์อัตลักษณ์ของวัตถุดิบ และคุณลักษณะสำคัญ ด้านคุณภาพของผลิตภัณฑ์ยา ด้วยเครื่องมือวิเคราะห์ทางเภสัชกรรม และเคมีฟิสิกส์ชั้นสูงด้วยพระองค์เอง เพื่อให้ทรงแน่พระทัยว่ายาทุกเม็ดมีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และความปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐานสากล เกิดเป็นคุณูปการสำคัญต่อวงการสาธารณสุข เมื่อประเทศไทยสามารถผลิตยาเม็ดรักษาโรคมะเร็งชนิดมุ่งเป้าได้สำเร็จเป็นตำรับแรกของประเทศ IMCRANIB 100 ประกอบด้วยตัวยาสำคัญ อิมาทินิบ 100 มิลลิกรัม อันมีคุณสมบัติในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซินไคเนส ทำลายเซลล์มะเร็งอย่างแม่นยำ ช่วยให้การควบคุมการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถใช้รักษาโรคมะเร็งได้หลายชนิด ยา IMCRANIB ได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 และพร้อมสำหรับนำมารักษาผู้ป่วย โดยจะเริ่มนำมาใช้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ความสำเร็จนี้คือผลแห่งพระอัจฉริยภาพ เพื่อช่วยเหลือประชาชนคนไทยให้พ้นจากทุกภัยของโรคมะเร็ง และยังนับเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับความสามารถด้านเภสัชอุตสาหการ เทคโนโลยีเภสัชกรรมของประเทศไทย ให้พร้อมรองรับการผลิต และการวิจัยยารักษาโรคมะเร็งตำรับอื่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนี้ โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และพัฒนาองค์ความรู้ ด้านการผลิตเภสัชภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูง อันจะเป็นการส่งเสริมความมั่นคงทางยาให้แก่ชาติอย่างยั่งยืน นับเป็นพระกรุณาคุณที่ทรงวางรากฐานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ในพระดำริ เสมือนดั่งจักรวาลแห่งน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ สร้างโอกาส สร้างชีวิต และสร้างความหวังให้แก่พระสกนิกรไทยอย่างแท้จริง